จากค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สู่สัญญา ONE หลักล้าน หนุ่มสุรินทร์นักสู้คนที่ สามสิบสอง ก้าวสู่เวทีระดับโลก ผมจะพาไปทำความรู้จักให้มากขึ้นกับหนุ่มสุรินทร์
ช เกตุวีณา
กำปั้นฝีมือดีวัยเพียง สามสิบ ปี ผู้ที่บิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงตัดสินใจมอบสัญญา ONE มูลค่า สามล้านสองแสนบาทย้อนหลังให้จากการโชว์ผลงานยอดเยี่ยมกลายเป็นนักกีฬาคนที่ สามสิบสอง ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองสอง ที่ผ่านมาหนุ่มสุรินทร์ที่พกผลงานชนะ ห้า ไฟต์รวดในรายการนี้ต้องเผชิญด่านทดสอบสำคัญอย่างทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ผู้ชกที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในรุ่นอะตอมเวทที่ยังไม่แพ้ใครมา เก้า ไฟต์รวด และยังเป็นเจ้าของสัญญา ONE ด้วย แต่หนุ่มสุรินทร์ก็หักปากกาเซียนระนาวด้วยการฮุกซ้ายนับแปดในยกที่สองก่อนที่จะชนะคะแนนเสียงข้างมากและสร้างสถิติเพิ่มขึ้นเป็นชนะหกไฟต์อย่างต่อเนื่องชัยชนะครั้งนี้ทำให้หนุ่มสุรินทร์ได้รับคำชื่นชมทั่วสารทิศจนกระทั่งบอสชาตรีตัดสินใจให้รางวัลสุดพิเศษตามหลังเป็นสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า สามล้านสองแสนบาทซึ่งนับว่าเป็นคนที่ สามสิบสอง ของรายการที่ทำได้สำเร็จด้วยผลงานอันเหนือชั้นของหนุ่มสุรินทร์ทำให้เจ้าตัวตกเป็นเป้าสนใจของแฟนมวยมากขึ้นแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงที่มาที่ไปของเขานักวันนี้ผมจึงพาทุกคนไปย้อนดูเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาก่อนที่จะก้าวไปสร้างพิสูจน์ฝีมือบนระดับสังเวียนโลกต่อไปหนุ่มสุรินทร์
ช เกตุวีณา
หรือชื่อจริงยุทธนาตะเคียนรำเกิดที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเริ่มต้นชกมวยเพียงอายุ เก้า ขวบจากการที่ชักชวนของคุณลุงที่ลงทุนซ้อมให้ด้วยตนเองไฟแรกในชีวิตได้ค่าตัวเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจนกระทั่งอายุ สิบสี่ ปีก็ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพในโควต้าของนักกีฬาก่อนสานต่อยาวกลายเป็นนักมวยอาชีพในปัจจุบันตอนเด็กผมแทบไม่ค่อยแพ้ใครยิ่งชกยิ่งรัก muaythai เพราะเดิมก็ชอบศิลปะการต่อสู้อยู่แล้วแต่จะมีบางครั้งที่ขี้เกียจซ้อมตามภาษาเด็กๆแต่อยากขึ้นเวทีแต่สุดท้ายก็พัฒนาตัวเองมาโดยตลอดทุกชัยชนะคือความภาคภูมิใจของผมไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครหรือไฟท์ไหนก็ตามชื่อหนุ่มสุรินทร์มีที่มาจากสมัยที่เขาเรียนในกรุงเทพอาจารย์เห็นว่าเขาพูดภาษาเขมรจึงเข้าใจว่าเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์และตั้งชื่อให้ว่าหนุ่มสุรินทร์เดิมทีเจ้าตัวเคยคิดจะเปลี่ยนชื่อเป็นหนุ่มศรีสะเกษตามบ้านเกิดแต่เมื่อใช้หนุ่มสุรินทร์ขึ้นชกแล้วก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องจึงตัดสินใจใช้ชื่อนี้มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้บนทางสังเวียนของเขาเริ่มชัดเจนเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปีคว้าแชมป์ประจำจังหวัดศรีสะเกษในรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมและจนถึงปัจจุบันผ่านศึกมาเกือบ สามร้อย ไฟต์ค่าตัวสูงสุดที่เคยได้รับก่อนช่วงโควิดแตะหลัก ส มหมื่นห้าพัน บาทต่อไฟต์เบื้องหลังความมุ่งมั่นนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจจากฮีโร่ขวัญใจเสกสรรอขวัญเมืองจอมเก๋าจากนครศรีธรรมราชผู้เป็นสัญลักษณ์ของหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมถอยในช่วงที่ศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยหนุ่มสุรินทร์เคยสร้างชื่อด้วยการคว้าเหรียญทองจากศึกมวยไทยชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอกย้ำศักยภาพบนเวทีระดับนานาชาติได้อย่างงดงามควบคู่กับเส้นทางนักศึกษาเขายังตัดสินใจเข้ารับข้าราชการทหารเป็นเวลาหนึ่งปีและฝากผลงานพาต้นสังกัดทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศคว้าแชมป์กีฬาภายในหลายรายการหลังสำเร็จการศึกษาหนุ่มสุรินทร์เดินหน้าอีกบทบาทสำคัญในฐานะครูสอนมวยที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพด้วยเป้าหมายอยากจะปั้นลูกศิษย์ให้ก้าวสู่ทีมชาติโดยทุ่มเทดูแลภาพรวมการฝึกซ้อมทั้งหมดเพื่อให้ผลงานเด็กๆออกมาดีที่สุดหนุ่มสุรินทร์ผู้สร้างผลงานร้อนแรงบนสังเวียน ONE ลุมพินีนับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินีแปดเมื่อวันที่สิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกตลอดสองปีที่ผ่านมาเขากวาดชัยชนะไปแล้วหกไฟต์ติดต่อกันพร้อมรับโบนัสรวม เจ็ดแสน บาทก่อนพิชิตสัญญา ONE ได้สำเร็จอย่างสมศักดิ์ศรีโดยเจ้าตัวเผยถึงเป้าหมายต่อไปจากนี้ที่ผ่านมาผมคิดว่าทำได้ดีแล้วแต่การก้าวไปสู่เวที ONE ใหญ่ ต้องยกระดับตัวเองให้ดียิ่งขึ้นทั้งเรื่องความเร็วและพลังหมัดเพราะคู่ต่อสู้รออยู่แข็งแกร่งทุกคนขอบคุณทุกแรงเชียร์ที่ส่งมาให้นะครับต่อไปนี้ผมจะพยายามพัฒนาฝีมือและทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อนำชื่อเสียงมาสู่คนไทยแฟนๆหมัดมวยที่ชอบเรื่องราวประวัติความเป็นมาของนักมวยคนไหนสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเราจะทำคลิปนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับในช่องหนุ่ยไดโน Channel มีรายการมากมายให้คุณได้เลือกดูไม่ว่าจะเป็นทัศนวิเคราะห์วิจารณ์จากหนุ่ยไดโนหรือบทความจากน็อกเส้นหนึบฝากติดตามแล้วกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
DinoTalk รายการมวยไทยที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการมวยแบบเจาะลึกจัดเต็ม
ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์กับผู้บรรยายมวยชื่อดังหนุ่ยไดโน
เข้มข้นทุกข่าวติดตามรายการ DinoTalk ได้ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel